นิทิงนิเทติปุริโสคัมภีเรอุทกันติเก อาเทจิตเจสมุปเนอัฏฐายเมภวิสติ ราชโตวาตุรุสัสสะโจระโตปิรตัสสวา หีนัสสวาปโมคายะดุปิเคอปดาสวา เอตดัฏฐายโลกาสมิงนิทินามะนิเทยติ ตาวสุนิสิโตสันโตคัมภีเรอุตกันติเก นาสโบสัพพดาเยวาตัสสตังอุปกัปปติ นิทิวาทานาต ทานาจวติสัญญาวสาประมุยหติ นาคาวาอุปกาเมนติยะคาวาปิหรันตินัง อาปิยาวาปิดายาธาอุทรันติอุปัสสโต <coughs> นาคาวาอุปกาเมนติ ยะคาวาปิหรันตินัง อาปิยาวาอาปิยาวาดายาดาอุทรันติอุปัสสโต ยดาปุญญคโยโหติสัพพเมตังวินัสสติ ยาสดาเนนะสีเลนะสัญญเมนะดเมนะจา <coughs> นิทิสุนิหิโตโหติอิทิยาปุริสัสสวา เจติยัมหิจะสังเควาปุคเลอธิอธิติสุวา ปิตริมาตริวาปิอาโซเทธัมหิภาตริ เอโซสุเอโซนิธิสุนิหิโตอาชโยอนุคัมมนีโย ปหายะคัมมนีเยสุเอตังอาดายกจติ อาสาธารณมันเยสัง อาโจระระหโนนิธิกยิราสติโรปุญญานีโยนิธิอนุคามิโก เอสเดวะมนุสานังสัพพกามะดโดนิธิ ยังยังเทวาภิปัตเทนติสัพพเมเตนรปติ สุวรรณตาสุสรตาสุสันทานังสรูปตา อาทิปัจจังปริวาโรสัพพเมเตนรปติปเดสรชังอิสริยังจักวติสุขังปิยัง เดวรจัมปิดิเบสุสัพพเมเตนรปติ มานุสิกาจะสัมปติ เดวโรเจจยารติยาจะ นิบานาสัมปติสัพพเมเตนรปติ มิตาสัมปะดมากัมมาโยนิโสเจประยุนชาโต วิชาวิมุตติ วสีภาโวสัพพเมเตนรปติ ปฏิสัมพิทาวิโมคาจายาจาสาวกปารมีปัจเจกโพธิพุทธภูมิสัพพเมเตนรปติ เอวังเมติกาเอสายดิดังบุญสัมปดาตัสมาธิราปสังสันติ ปันดิตา กตาปุญญตันติ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ขึ้นต้นด้วยนิธิกัณฑ์ ว่าด้วยการฝังขุมทรัพย์ ว่าด้วยการใช้ทรัพย์ พระพุทธเจ้าท่านก็เทศนะ เทศเรื่องนี้ อยู่ใน นิธิกันทคาถา พระพุทธองค์แสดงเอาไว้เอง ว่าการใช้ทรัพย์การซ่อนทรัพย์การเก็บทรัพย์ มันมีประโยชน์อย่างใดบ้าง ท่านแสดงเอาไว้ ยาวพอสมควร ถ้าใครได้ยินได้ฟังแล้วก็โปรดใช้ทรัพย์ให้ถูก เก็บทรัพย์ให้ถูกฝังทรัพย์ให้ถูก นิธิแปลว่า บุญกองทรัพย์คือบุญ บุญนิธินะ บุญคือทรัพย์ทรัพย์คือบุญนี้ กับทรัพย์ทั่วๆไปต่างกันอย่างไร ทรัพย์ทั่วๆไปนี้ สมัยก่อนก็เอาไปซ่อนกัน เอาไปฝังไว้ในน้ำลึกๆนะ มีบ่อน้ำอยู่หลังบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขุดฝังเอาไว้ เพราะทรัพย์แต่ก่อนมันเป็นเงินเป็นทอง มันไม่ใช่กระดาษเหมือนทุกวันนี้ เป็นการใช้ทรัพย์ที่จะต้องฝังเอาไว้ ทำไมต้องฝัง เพราะว่ากลัวถูกยึดบ้างกลัวถูก คนลักบ้างคนขโมยบ้าง กลัวถูกลูกหลาน เอาไปบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นจึงเอาไปฝัง ฝังเพราะว่าเมื่อต้องการจะใช้ก็ไปขุดเอามา พระพุทธเจ้าจึงเทียบว่าการฝังทรัพย์ที่แท้จริงต้องฝังยังไง จะต้องฝังแบบไหน อาตมาก็ได้กล่าวในเบื้องต้น อาจจะจำไม่แม่นซะทุกตัวแต่ว่า ก็พยายามจะจำมา พูดปากเปล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ไม่อยากไปดูหนังสือ หรือว่า เปิดตำราอ่านให้ฟังอะไรอย่างนี้มันเชยไปแล้ว มันล้าสมัยแล้วมัน เป็นแบบกระจอก <laughs> เปิดตำราอ่านให้กันฟังเปิดคอมพิวเตอร์และอ่านให้กันฟัง มันต้องจำมาสินะ ทรงจำช่ำชองคล่องปาก อย่างน้อยก็ต้องจำได้บ้างนะ ไม่ใช่ว่าปิดตำราปิดคอมพิวเตอร์ ไปไม่เป็น เราจะเห็นพระที่ชอบพูดพุทธพจน์พุทธภาษิตเยอะแยะ นั่นก็คือเปิดอ่านเอาเลย แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ไม่เข้าหลักของศาสนา ไม่เข้าหลักพหูสูตรแบบพระอานนท์ ต้องจำปาติโมกข์ก็ต้องจำใครจะไปเปิด คอมพิวเตอร์สวดปาติโมกข์ มันใช่เหรอ มันไม่ใช่ มันต้องทรงจำช่ำชองและก็คล่องปาก เรียกว่า หูได้ยิน ใจก็คิดตาม ปากก็พูดตามได้ อาตมาขึ้นต้นด้วยนิทิงนิเทติปุริโส คัมภีเรอุทกันติเก อเทกิเจสมุปปเน อัฏฐยาเมภวิสติ ถ้าแปลไปนี่ก็ยาวเนาะ การฝังขุมทรัพย์การฝัง เงินฝังทองเนี่ย เขาต้องไปฝังในน้ำที่ลึก ในน้ำลึกที่สุดเลย ฝังให้คนไม่เห็นเนาะ ฝังเพื่อประโยชน์จากการที่ต้องใช้ในคราวที่จำเป็นต้องใช้ อัฏฐายาเมภวิสติ ประโยชน์ที่เราจะต้องใช้มันต้องมีแน่นะ ต้องเอาไปฝังเอาไปเก็บไว้แต่ก่อน คนปล้นกันเยอะ แต่ก่อนนั้นก็ชิงทรัพย์กันง่ายๆนะ ดังนั้น การฝังขุมทรัพย์จึงสำคัญ เพราะว่าภัยมีเยอะนะราชโตวาดุรุตัสสะโจรโตปิริสตวา อินัสวาปโมคขายะตุบิเคอปดาสุวา ต้องฝังเพราะว่าถ้าไม่ฝังอาจถูกยึดทรัพย์ก็ได้ ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผิดที่ผิดทางอาจถูกยึดทรัพย์นะสมัยก่อน หรือโจรมาปล้นเอารักเอา บีบคั้นเอา หรือว่าลูกหนี้มาทวง หนี้ไม่มีเงินให้หรือว่าไม่ยอมจ่ายก็ยึดเอาไปหมดเลยนะ หรือว่า ฝังเอาไว้ในคราวมันทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ก็จะได้ขุดทรัพย์นั้นขึ้นมาใช้ ในคราวทุพพิกภัยเขายากหมากแพง หรือในคราวสงครามอะไรอย่างนี้เป็นต้น ฝังไว้ก็ดีอย่างนี้นะ ต้องเอาไปฝังเอาไว้ เอตดัตทายะโลกัสมิง นิธินามะนิธิยติ แล้วก็ ท่านบอกว่าการฝังขุมทรัพย์นี้ ต้องมีวิธีที่ดี มีวิธีที่ฉลาดนะ แต่การฝังทรัพย์ตาวสุสนิหิโตสันโต คัมภีเรอุตกันติเกนี่ การฝังขุมทรัพย์การฝังทรัพย์เอาไว้เนี่ย แม้จะฝังยังไง มันก็ต้องสูญหายไปแน่ๆท่านบอกเอาไว้นั้นนะ นิธินะ นะสับโบสับดาเยวะ ตัสสตังอุปกัปปติ ขุมทรัพย์ที่เราฝังไว้นี่จะสำเร็จประโยชน์แก่เราได้ทุกเมื่อนี่เราต้องฝังยังไงเราต้องเก็บยังไง นิธิวา ทานาจวติ สัญญาวาสะประมุยหติ นากาวาอุปกาเมนติยัคขาวาปิหรันตินัง ทรัพย์ที่เราฝังเอาไว้เนี่ย ทรัพย์ที่เราฝังเอาไว้เนี่ยนะ บางทีเนี่ย ทายาทของเรานี่ก็มาขุดเอาไปบ้าง มาลักเอาไป ทายาทอันไม่เป็นที่รักเนี่ย <laughs> มันมีพวกนาคนะ เอาไปไว้ในน้ำพวกนาคก็มาขโมยไปบ้าง พวกยักษ์มาลักไปบ้างหลายลักเลยนะท่านแสดงเอาไว้ มันจริงนะเรื่องนี้นะมันจริงเรื่องนี้ อปิยาวาปิดายาดา อุทรันติอปัสสโต นะ อันนี้พวกทายาทพวกอะไรนี่ที่ดื้อๆเนาะ ที่ใช้เงินเก่งมันก็มาลักเอาไปมาขุดเอาไป ท่านแสดงเอาไว้นะ ยาดาปุญญคโยโหติบางทีเวลาเราสิ้นบุญไปเนี่ย สัพพเมตังวินัสสติทรัพย์เหล่านั้นก็ไม่มีความหมายสูญไป ถ้าเราสิ้นบุญหรือตายไปเนี่ย แต่ท่านแนะนำให้ฝังหรือให้เก็บไปอีกแบบหนึ่ง แบบที่แตกต่างจากแบบนี้ท่านแสดงเอาไว้ ยัสสดาเนนะสีเลนะสัญญเมนะดเมนะจะ นิธิสุนิหิโตโหติอิทธิยาปุริสสวา ไม่ว่าชายหรือหญิง นะ ถ้าหากจะฝังทรัพย์ให้ถูกต้องเนี่ย นะ นิธิสุนิหิโตโหติไม่ว่าชายหรือหญิงบุรุษหรือสตรี ที่จะฝังทรัพย์ให้ถูกต้องนี่ ยัสสดาเนนะ นะสีเลนะต้องไปทำบุญทำทาน ต้องเอาไปเพื่อรักษาศีล ต้องสำรวมต้องฝึกตน สี่อย่างในการฝังทรัพย์สี่อย่าง เรียกว่าอุบายในการฝังทรัพย์หนึ่ง ดาเนนะทำทาน สองสีเลนะ ไป รักษาศีล สามสัญญเมนะสำรวม นี่หมายถึงทรัพย์ภายในนะ สี่ดเมนะการฝึกจิตฝึกใจ ท่านให้ฝังสี่อย่างไว้กับตัวเรา ดีกว่าจะไปวุ่นวายกับทรัพย์ภายนอกให้ฝัง ทรัพย์ไว้ภายใน หัวใจของเรา และทรัพย์ที่จะออกไปทำบุญทำทานเอาไปทำที่ไหนบ้าง เตเจติยัมหิจะสั่งเควา ปุคเลอติที่สุวา มาตริเปตริวาปิ อาโท เชตธัมหิเชตธัมหิพาตริ ทับในทานทำบุญทำทานรักษาศีลสำรวมแล้วก็อดทนฝึกตนเนี่ยเอาไปทำที่ไหนบ้าง เจติยัมหิ เอาไปฝากไปฝังไว้ในพระเจดีย์เอาไปทำบุญสร้างเจดีย์ เอาไปทำบุญในสงฆ์สังเคในพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะเอาไปฝังไว้ในพระเจ้าพระสงฆ์ เอาไปทำบุญกับแขกเรือที่มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนหรือว่าเราไปที่ไหนรู้จักกับเพื่อนกับฝูง กับแขกเรือนะเราทำโรงทานให้แขกเรือได้กินนั่น อันนี้ก็เป็นการฝัง เรียกว่าอธิติสุวา อธิติสุวาเนี่ย ก็ให้แขกให้เรือนะให้แขกที่มาร่วมงานหรือว่าเราไปตั้งโรงทานที่งานเขามีงาน อันนี้ก็เป็นการ ฝังทรัพย์อย่างดีและไปฝังไว้ในมารดาในบิดาของเรา เอาไปบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาของเรา พี่สาวพี่ชายของเราผู้มีบุญมีคุณกับเราเลี้ยงเรามาเหมือนพ่อเหมือนแม่ อ่านมาตริเปตริวาปิมาตรินะก็มารดาปิตริก็บิดา โทษเชธัมหิ ภาตรินะในผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีบุญมีคุณในพี่ชายพี่สาวของเราที่เลี้ยงเรามา เอโซ นิธิสุนิหิโตนี่เป็นการฝังที่ถูกต้องอเชโยอนุคมนิโย ไม่มีใครมาผจญทรัพย์ของเราได้เพราะเป็นทรัพย์ที่เราเอาไปฝังไปทำไว้ดีแล้ว และเป็นทรัพย์ที่ติดตามตัวเราไปได้ บาหายะคมณีเยสุทรัพย์นอกนั้น เอตังอาดายาคจติทรัพย์นอกนั้นมันติดตามตัวเราไม่ได้ เมื่อเราฉิบหายไปแล้วมันก็ต่างคนต่างไป หมายถึงทรัพย์ที่เราไป เอาไปฝังไว้ที่อื่นเอาไปซ่อนไว้ที่อื่นเอาไม่เอามาทำบุญทำทานเนี่ย มันก็ฉิบหายไป เพราะว่าการที่ฝังทรัพย์ไว้ในตัวของเราเราเอาไปทำบุญทำทานนี้มันไม่ทั่วไป มันไม่ทั่วไปแก่ชนเหล่าอื่นเพราะว่าโจรนะ อาซาธารณมันเยสั่งอาโจระหารโนนิธิ การฝังทรัพย์แบบนี้ไม่ทั่วไปเพราะว่าโจรก็ลักขโมยไปไม่ได้ โจรลักขโมยไปไม่ได้เห็นไหม ท่านแสดงเอาไว้ว่ากยิราธะ ทีโรกยิราธะ ทีราปุญญานินะ ยังโย โยนิธินะ โยนิธิ อนุคามิโก กยิราธทีโรปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก ปราชญ์ ทั้งหลายผู้ฉลาดทั้งหลาย พึงฝังทรัพย์อย่างนี้เพราะว่ามันจะติดตามตัวเราไปได้ในภพหน้าชาติหน้า เอสะเดวะมนุสสานัง สับบะกามะดะโดนิธิ ยังยังเทวาภิปัตเทนติสับบะเมเตนรปติ ท่านว่า ขุมทรัพย์คือบุญนี้นะ ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รักในที่ทั้งปวงสับบะ กามะดะโดนิธินี่ แม้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรารถนาขุมทรัพย์แบบนี้ สัพพเมเตนรปติ ก็อิทธิผลทั้งหลายที่เราฝังไว้ในขุมทรัพย์แบบนี้ มันจะทำประโยชน์ให้กับเราได้และเราก็จะใช้มันได้ด้วย สุวรรณตาสุสรตาสุสันทานังสุรูปตา อธิปัจจังปริวาโร สัพพเมเตนรปติ ความเป็นผู้ มีผิวพรรณงาม มีเสียงไพเราะ มีรูปร่างสมส่วน มีรูปร่างดีหน้าตาดี มีความเป็นใหญ่ได้ความเป็นใหญ่มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีบริษัทบริวาร อิทธิพลเหล่านี้ได้มาจากบุญนิธิ ที่เราฝังหรือสั่งสมเอาไว้ ไม่ใช่อย่างอื่นปเดสรัชชังอิสริยังจักวัตติสุขังปิยัง ท่านแสดงเอาไว้อันนี้น่าฟังนะปเดสรัชชัง อิสริยังจักวัตติสุขังปิยัง เทวรชัมปิดิเบสุสัพพเมเตนรปติ ความเป็นผู้นำประเทศ เป็นผู้เป็นใหญ่ในประเทศเป็นผู้นำประเทศปเดสรชังอิสริยังนะผู้เป็นใหญ่ที่สุดในประเทศประเทศไหนก็ตาม นะ แล้วก็ ความเป็น พระเจ้าจักรพรรดิผู้มีความสุข อันเป็นที่ปลื้มใจของคนทั้งหลายเป็นที่รักของคนทั้งหลาย หรือความเป็นใหญ่ในเมืองเทบุตรเทวดาอันเป็นทิพย์ เทวราชัง เทวราชัมปีดิเบสุความเป็นใหญ่ในเมืองเทวดาอันเป็นทิพย์ทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ได้มาจาก ทรัพย์ที่เราฝังเอาไว้ในทานศีล ความสำรวมและการฝึกตนนี่เอง มานุสิกาจะสัมปติ เดวโลเจจะยารติ ความ เป็นมนุษย์นะความได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่เรียกว่ามนุษย์สมบัตินะ แล้วก็ เทวสมบัติคือความได้เกิดในเทวโลก ยาจะนิพพานสัมปติ ความได้พระนิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติ เทวสมบัติหรือสมบัติในเทวโลกนิพพานสมบัติสิ่งเหล่านี้ได้มาด้วยทรัพย์คือบุญที่เราฝังเอาไว้ที่เราสร้างเอาไว้ ไม่ใช่อย่างอื่น มิตตสัมปะดะมากัมมะ โยนิโสเจประยุญชโต วิชาวิมุตติ วสีภาโวสัมบเมเตนรปติ ท่านแสดงเอาไว้ ว่าความเป็นผู้ ถึงพร้อมด้วยมิตรที่ดี ความเป็นผู้ประกอบด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล ในมันในการสร้างบุญสร้างกุศล สรรสร้างคุณงามความดีความเป็นผู้ได้ บรรลุวิชาวิมุตติเป็นผู้ชำนาญในวิชาวิมุตติ อันนี้ไม่ได้มาจากไหนสัพพเมเตนรปติมาจาก อิทธิผล คือบุญที่เราสั่งสมไว้เป็นบุญนิธิที่เราสั่งสมไว้นั่นเอง ท่านแสดงเอาไว้น่าฟังมาก ปฏิสัมภิทาวิโมกขาจะ ยาจะสาวกปารมี ปัจเจกโพธิพุทธภูมิสัพพเมเตนรปติ ปฏิสัมภิทาสี่นี่ผู้ที่จะได้บรรลุปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8ความหลุดพ้น8ประการ สาวกบารมีญาณ บารมีที่เราสั่งสมจนแก่กล้าพร้อมที่จะบรรลุธรรมแล้ว ความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าความปรารถนาพุทธภูมิ สิ่งเหล่านี้ได้มาด้วยบุญนิธิอิทธิผลเหล่านี้ อันใครๆอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจะได้มาก็ได้บุญนิธิคือการ ฝังบุญไว้ด้วยวิธีการแบบนี้ เอวังมหิติกาเอซายะดิดังบุญยสัมปดา ท่านแสดงเอาไว้ตัสมาทีราปสังสันติปันดิตากตปุญญตันติ ท่านว่าบุญยสัมปทา บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยบุญกุศล ที่ได้สั่งสมมาไว้มากๆอย่างนี้ มีบุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์อย่างนี้ ก็เพราะได้สั่งสมบุญเอาไว้ด้วยบุญนิธิดังที่กล่าวมานี้แล ปราชญ์ทั้งหลายบัณฑิตผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลายจึงสรรเสริญบุคคลผู้มีบุญอันสั่งสมไว้ดีแล้ว กตปุญโญกตปุญญตันติ อันนี้เรียกว่านิธิกันทกถา นำมาเทศให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เป็นบทดีๆแล้วก็ บอกถึงการฝังทรัพย์ออมทรัพย์เก็บทรัพย์ ที่จะติดตามเราไป ในการข้างหน้า แล้วมารก็มาผจญไม่ได้ด้วยโจรก็ลักไม่ได้ด้วย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ปรารถนากัน และก็สมปรารถนากันเพราะการใช้ทรัพย์แบบนี้ นิธิคือฝังทรัพย์ไว้แบบนี้ โจรหารโนนิธิโจรมันก็ไปลักขโมยได้ไม่ได้ แล้วก็บุญนิธิเหล่านี้ ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลายทั้งปวงของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วย อันนี้นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ในบทนิธิกันทคาถา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ ว่าการที่เราจะเก็บทรัพย์ ใช้ทรัพย์ บริหารทรัพย์ เราได้เรียนแต่วิชาทางโลกว่าทรัพย์ก็ต้องเก็บยังไงออมยังไง หยอดกระปุกยังไงจะต้องออมต้องใช้ยังไง แต่เราอย่าลืมว่าทรัพย์นั้นน่ะ ปะหายะคมณีเยสุอัฏฐา เอตังอาดายคจติ เมื่อเราละไปแล้วตายไปแล้ว ทรัพย์เหล่านั้นมันก็ติดตามตัวเราไปด้วยไม่ได้ มันตามไปเราไปด้วยไม่ได้ แต่ถ้าเรา เอโซนิธิสุนิหิโตอาเชโย อนุคมนิโย ถ้าเราฝังทรัพย์ไว้ด้วย ทานด้วยศีล ด้วยความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจคือการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นแหละ และด้วยการฝึก กายวาจาใจของตนของตน ทรัพย์เหล่านี้จะถูกฝังเอาไว้ และจะเป็นทรัพย์ที่มารผจญไม่ได้และจะติดตามตัวเราไปได้ ทุกหนทุกแห่ง อันนี้ท่านแสดงเอาไว้และสอนเอาไว้ ให้เราทั้งหลายได้สำเนียกระวังว่าทรัพย์นี้เราต้องเอาไปที่ไหนบ้าง 1. เจติยามหิในพระเจดีย์สร้างเจดีย์สร้างวัดวาสร้างโบสถ์วิหาร 2. ในสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควร 3. ในแขกเรือตั้งโรงทงโรงทานเลี้ยงผู้เลี้ยงคน เป็นกุศลในบ้านในเรือนของเราหรือว่าออกไปนอกบ้านเอาไปทำ ช่วยเหลือเจือจูนแก่ผู้ลำบากยากไร้ 4. เอาไปให้กับเลี้ยงดูบิดามารดาของตนของตนให้อิ่มหนำสำราญให้มีความสุข 5. บำรุงเลี้ยงผู้ใหญ่ในตระกูลดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ 6. ดูแลพี่สาวพี่ชายของเรา ที่เลี้ยงดูเรามาเหมือนกับ พ่อแม่ของเรา อันนี้ท่านให้ไป เอโซนิธิสุนิหิโตฝังทรัพย์ไว้แบบนี้ถือว่าฝังไว้ดีแล้ว ใช้จ่ายถูกต้องแล้ว อาเชโย ไม่มีมารหรือใครมาผจญได้ อนุคมนีโยติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ อันนี้เอานิธิกัณฑคาถา มาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นคติธรรม และจะได้น้อมนำไป ประพฤติปฏิบัติ อันนี้พระอาจารย์ก็พูดแล้วก็จำมาจากคาถา พยายามจะจำให้แม่นๆแต่มันก็ยังไม่แม่นขออภัยด้วย แต่จำไว้ว่าบทต้นว่าไปฝังไว้ที่ไหนลึกที่สุด มันก็ไม่พ้นมือพญานาคมือยักษ์มือ ทายาท <laughs> และตัวเองก็หลงก็ลืมนะ อุทรันติอปสโตจำไม่ได้ว่าตัวเอาไปไว้ที่ไหน บางทีฝังเองก็ลืมเองนะหลงลืมที่ฝังเอาไว้ สู้เอามาทำบุญทำทานและสรรสร้าง คุณงามความดีท่านจึงว่านิทิงนิเทติปุริโส คัมภีเรอุตกันติเกอัเทกิเจอัสมุปปันเนอัฏฐายเมภวิสติ ราชโตวาดุรุตัสสะโจระโตปิริตัสสวาอินัสวาปโมฆายะดุบเคอปดาสุวา เอตดาเอตดัตถาทัตถายะ โลกาสมิงนิธินามนิธิยติ วันตาสุนิหิโต วันตาสุนิหิโตสั้นโต คัมภีเรอุตกันติเกนี่ท่านแสดงเอาไว้น่าฟัง นำมาเล่ามากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าวิธีฝังวิธีรักษาทรัพย์ โดยเฉพาะยะสดาเนนะสีเลนะสัญญเมนะดเมนะจะนี่ ท่านว่า ผู้คนผู้มี การให้ทานการรักษาศีล ความเป็นผู้สำรวมและการฝึกตนอันนี้จะเป็นการฝังทรัพย์อย่างดีและเอาไปฝังไว้ที่ไหน ฝังด้วยความฉลาดนะก็ได้บอกไว้แล้ว ในตำรับตำราและอานิสงส์การฝังทรัพย์แบบนี้ มีอานิสงส์มาก เรียกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจะได้สมบัติ อันเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินี่ก็ได้การฝังทรัพย์แบบนี้ จะได้ความเป็นใหญ่ในประเทศ จะได้ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นที่รัก จะได้ความเป็นใหญ่ในเทวดาในเมืองทิพย์ จะได้เป็นสัมพิทาสี่วิโมกข์แปด ได้สาวกบารมีญาณ หรือว่าได้ เป็นพระปัจเจกหรือว่าปรารถนาพุทธภูมิได้เป็นพระพุทธเจ้า หรือว่าได้ ความเป็นมิตรที่ดีได้สั่งบุญสมบุญในหนทางที่ดี นะ ได้วิชาวิมุตติเป็นผู้ชำนาญในวิชาวิมุตติ อันนี้สัพพเมเตนรปติ อิทธิผลทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้ อันเทวดาและมนุษย์ได้ก็ได้บุญนิธินี้เท่านั้น ไม่ได้มาจากอย่างอื่น มีการสั่งสมบุญการ สร้างบุญกุศลเรียกว่า นิธิกัณฑ์ เรียกว่านิธิกัณฑ์ ให้บุญนั้นเป็นบุญอันสำเร็จแก่เรา ท่านแสดงไว้อย่างนี้นี่นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นคติธรรมในวันนี้นะ เอาละสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร